สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะก่อนนอนก็อยากจะมาฝากทริปให้เพื่อนๆได้รู้เกี่ยวกับการดูแลรักษาผมหยิกสักนิดหนึ่งนะคะ สามีสี่ทริปง่ายๆนะคะ ที่จะฝากไว้ให้เพื่อนๆคืนนี้ก่อนที่สาจะเอาผมสวยๆของสาไปเข้านอน <laughs> เห็นไหมมันสวยทั้งวันทั้งคืนเลยแม้ว่ากำลังจะเข้านอนยังสวยเลยนะคะ โอเค เข้าเรื่องสี่ทริคง่ายๆนะคะ ง่ายมาก ข้อหนึ่ง หยุดยืดผม ดูปากสานะคะ หยุดยืดผมนะคะ หยุดเอาสารเคมีมาใส่หัวของคุณนะคะ ข้อสอง อดทน นะ <laughs> มันจะเป็นอะไรที่แบบว่า ค่อนข้างที่จะหินนิดนึงนะคะ อดทน อดทนอะไร อดทนในระหว่างที่คุณรอให้ผมของคุณในยาวนะคะ รอให้ผมหยิกของคุณในยาวในระหว่างที่มันยังมีผมในส่วนที่เราไปยืดเสียมันยังอยู่ที่ปลายนะคะ พอผมของคุณเริ่มยาวแล้วคุณก็ค่อยๆเล็มออกทีละนิดทีละนิด แล้วคุณก็จะได้ผมสวยงามแบบนี้ อยากได้ไหม โอเค ต่อนะคะ ข้อสาม ไปศึกษาวิธีการดูแลรักษาผม ไปศึกษาดูว่าผมของคุณในสภาพผมของคุณ เพราะว่าสภาพผมของแต่ละคนนะมันไม่เหมือนกันเนาะ บางคนก็มีผมหยิกเหมือนอย่างสา บางคนก็มีแบบหยิกเส้นเล็กมากกว่าสา เป็น อ่า มันมีหลายแบบอะค่ะ เป็นแอฟโฟก็มีเป็นแบบนี้ก็มีเป็นเส้นเล็กก็มีเป็นเส้นใหญ่ก็มีหนาก็มีบางก็มีมัน แล้วแต่การ ดูแลรักษาผมของแต่ละเส้นผมนะคะ พอเพื่อนๆไปศึกษาดูแล้วเนี่ย คือสาจะบอกว่าเดี๋ยวนี้โซเชียลมีเดียมันเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube นะคะ คลิปเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็ search เข้าไปใน Google นะคะ ก็มีเยอะแยะมากมายเหมือนกัน แต่ถ้าเพื่อนๆไม่รู้ว่าจะไปหาที่ไหนจริงๆ ก็มาติดตามเพจของสานะคะ หยิกสวยช่วยได้นะคะ สาจะมีทริปนะคะดีๆมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ได้รู้จากวิธีการดูแลรักษาผมหยิกของเพื่อนๆนะคะ จากประสบการณ์ตรงนะคะ ประสบการณ์ตรง เพราะสาก็เป็นหนึ่งคนที่ผ่านการยืดผมหนัก ผ่านการดัดผม แต่สาไม่เคยทำสีผมนะ ไม่เคยทำนะคะ มีแต่ยืดผมกระดัดผมมานานเป็นแรมปี คือเกือบสิบปีได้ น่าจะได้ <laughs> น่าจะได้นะคะ ผมสาวเป็นคนที่ผมเสียหนักมาเหมือนกัน แต่ไม่ว่าจะเสียหนักแค่ไหนคุณก็สามารถกลับมามีสภาพผมสวยได้ แต่ที่สาวบอกไปข้อสองต้องอดทนนะคะ หยุดยืดผมอดทน ศึกษาวิธีการดูแลรักษาผมของคุณ ข้อสี่ อันนี้เป็นข้อที่สำคัญมากๆนะคะ คือหยุดใช้ยาสระผมที่มีซัลเฟต พาราบีน ซิลิโคน หยุดเลยนะคะ เพราะว่าสารเคมีพวกนั้นเนี่ยมันจะเป็นตัวทำลายความชุ่มชื้นที่อยู่ในผมของคุณ และนั่นแหละก็คือสาเหตุหลักๆที่ทำให้ผมคุณชี้ฟูไม่มีน้ำหนัก นะคะ และก็ยังทำให้ผมคุณนะคะดูร่วงง่ายด้วย เพราะว่ามันเป็นสารเคมีนะซัลเฟตนะ พาราบีนนะ ซิลิโคนนะจ๊ะ มันจะเข้าไปซึมอยู่ในรากผมของคุณทำให้รากผมของคุณไม่แข็งแรงนะคะ พยายามไปหายาสระผมที่มันมีส่วนผสมของออร์แกนิกนะคะ พยายามนะคะ ก็วันนี้นะคะสี่ทริปง่ายๆนะคะ ที่สามาฝากเพื่อนๆก่อนที่สาจะไปเข้านอนนะคะ หวังว่าคลิปของสาคลิปนี้นะคะ จะช่วยให้เพื่อนๆได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการดูแลรักษาผมหยิกสวยนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่ เดี๋ยวสาจะเอาความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องการรักษาผมหยิกสวยแบบนี้ มาฝาก เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ